ทำธุรกิจต้องรู้ 6 เทรนด์พฤติกรรมของผู้บริโภคในปี 2565 ในปีนี้นะคะ สนามรบทางธุรกิจเนี่ยก็ยังคงเข้มข้นไม่แพ้ปีที่ผ่านๆมาเลยค่ะ ซึ่งโจทย์สำคัญของภาคธุรกิจก็คือการจัดหาสินค้าและบริการที่สามารถตอบสนองพฤติกรรมผู้บริโภคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วให้ทันค่ะ ใครที่สามารถปรับตัวและเรียนรู้ได้ไวนะคะ ก็จะทำให้ได้เปรียบคู่แข่งได้ โดยล่าสุดนะคะ ทางเว็บไซต์ PwC ได้มีการจัดทำผลสำรวจมุมมองของผู้บริโภคทั่วโลก โดยรวบรวมความคิดเห็นของผู้บริโภคจำนวน 9,370 ราย รวมถึงผู้บริโภคชาวไทยด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยบัวเลยได้รวบรวมประเด็นที่น่าสนใจจากผลสำรวจทั้งหมด 6 ข้อมาให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ 1. ก็คือความเชื่อมั่นของผู้บริโภคปรับตัวดีขึ้นหลังได้รับวัคซีน แต่ยังคงเฝ้าระวังโอมิครอนค่ะ ถึงแม้ว่าการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์โอมิครอนนะคะ ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และทั่วโลกก็ต่างเฝ้าระวังผลกระทบจากโอมิครอนค่ะ แต่จากผลสำรวจของทาง PwC ที่จัดทำขึ้นในเดือนธันวาคมปี 2564 พบว่า 61% ของผู้ถูกสำรวจนะคะ ยังคงมีมุมมองเชิงบวกต่อภาพรวมของการบริโภคค่ะ โดยมองว่าแนวโน้มการใช้จ่ายของผู้บริโภคในอีก 6 เดือนข้างหน้านะคะ จะปรับตัวเพิ่มขึ้น ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่ประชากรส่วนใหญ่ทยอยได้รับวัคซีนแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะยังพบอีกว่า 66% ของผู้ถูกสำรวจที่ได้รับวัคซีนแล้ว มีมุมมองเชิงบวกที่สูงกว่าผู้ถูกสำรวจที่ยังไม่ได้รับวัคซีนค่ะ โดยในรายงานระบุว่าเมื่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคปรับตัวดีขึ้น ก็มีโอกาสที่ในปีนี้นะคะ เราจะได้เห็นแนวโน้มของเศรษฐกิจปรับตัวดีขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ คือช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านสมาร์ทโฟนได้รับความนิยมค่ะ จากผลสำรวจนะคะ พบว่า 49% ของผู้บริโภคชาวไทยที่ถูกสำรวจ มีการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางสมาร์ทโฟนในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา มากกว่าผลสำรวจในปี 2562 ที่อยู่ที่ 36% ค่ะ จากข้อมูลนี้จะเห็นได้ว่าการเพิ่มช่องทางให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงสินค้าและบริการของเราได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว การเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางโซเชียลมีเดีย รวมถึงการจัดส่งสินค้าและการรับสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ผู้บริโภคให้ความใส่ใจเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวมากขึ้น ท่ามกลางการแข่งขันของแบรนด์ที่ต้องการจะนำเสนอสินค้าและบริการที่เฉพาะเจาะจงและตรงใจผู้บริโภคแต่ละรายนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ซึ่งเจ้าข้อมูลส่วนบุคคลนี้เองนะคะที่ได้สร้างมูลค่ามหาศาลให้กับแบรนด์ผู้ผลิตสินค้าและบริการ แต่อย่างไรก็ตามจากผลสำรวจพบว่าผู้บริโภคชาวไทยถึง 65% นะคะที่ยังคงมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวค่ะ ดังนั้นนะคะแบรนด์ควรที่จะหาจุดสมดุลระหว่างความต้องการที่จะมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าแบบเฉพาะเจาะจงนะคะกับการรักษาเอาไว้ซึ่งความไว้วางใจของลูกค้าค่ะ ข้อที่ 4 นะคะผู้บริโภคให้ความใส่ใจกับการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนมากขึ้นค่ะ นับเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะที่ผู้บริโภคชาวไทยให้ความใส่ใจกับองค์กรที่ดำเนินธุรกิจโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยในผลสำรวจพบว่า 68% ของผู้บริโภคนะคะเลือกซื้อสินค้าจากแหล่งที่มาที่ชัดเจนและโปร่งใส ขณะที่ 67% นะคะเลือกซื้อสินค้ากับองค์กรที่มีการดำเนินธุรกิจโดยยึดมั่นในคุณค่าและมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ยังพบว่า 66% ของผู้บริโภคนะคะยังเลือกซื้อสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติค่ะ ข้อที่ 5 นะคะราคาและความสะดวกเป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจซื้อค่ะ จากผลสำรวจพบว่าผู้บริโภคให้ความใส่ใจเรื่องของราคาเป็นปัจจัยอันดับหนึ่งในการตัดสินใจซื้อค่ะส่วนปัจจัยรองลงมานะคะจะเป็นเรื่องของช่องทางในการซื้อ โดยพบว่า 67% ของผู้บริโภคชาวไทยเลือกที่จะซื้อสินค้าที่มีราคาดีที่สุด ในขณะที่ 61% ระบุว่าพวกเขาเลือกซื้อสินค้าจากร้านค้าที่มีบริการรับส่งที่มีประสิทธิภาพค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 6 นะคะ คือผู้บริโภคไม่มีแผนเดินทางมากนักค่ะ เมื่อถามถึงสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการจะทำในอีก 6 เดือนข้างหน้านะคะ พบว่า 41% ของผู้บริโภคชาวไทยมีแนวโน้มที่จะเดินทางไปพักผ่อนที่โรงแรม ซึ่งลดลงจากผลสำรวจในเดือนมิถุนายนปี 2563 ที่อยู่ที่ 54% ค่ะ เช่นเดียวกับเทรนด์การเดินทางที่มีแนวโน้มลดลง โดยพบว่า 34% ของผู้บริโภคมีแนวโน้มที่จะเดินทางในประเทศค่ะ ซึ่งลดลงจากผลสำรวจในเดือนมิถุนายนที่อยู่ที่ 45% ในขณะที่ 30% มีแนวโน้มจะเดินทางไปต่างประเทศ ซึ่งลดลงจากผลสำรวจในเดือนมิถุนายนที่อยู่ที่ 41% ค่ะ จากผลสำรวจทั้ง 6 ข้อที่บัวนำมาฝากในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คนที่ทำธุรกิจอยู่ค่ะ ให้สามารถนำเทรนด์พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป ไปปรับกลยุทธ์ให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคได้มากขึ้นค่ะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง FTC ไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย